สวัสดีค่ะชาวไทย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไลฟ์ของอารยาสตอรี่เช่นเคย และนุ่นก็พลาดไม่ได้นะคะกับอาทิตย์นี้ นุ่นมากับหนังสือเรื่องนี้เลย How to Win Friends and Influence People หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าเกี่ยวกับจูงใจคนอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็นหน้าของเดลแคนิกี้เลยนะคะ เล่มนี้พี่เจงนุ่นอะได้ได้ไปดูมาแบบ <laughs> จาก YouTube ใช่ไหมคะ ที่เขาเขารีวิวหนังสือกันเนาะเอา intro นะคะ คือแบบว่าปกตินุ่นไม่ค่อยอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องคนเท่าไหร่นะคะ นุ่นก็จะชอบอ่านเรื่องเงินเรื่องจิตวิทยาอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่การที่เราแบบไปคุยกับคนใช่ไหมศาสตร์เนี้ยเป็นศาสตร์ที่นุ่นอะหลบเลี่ยงมาตลอด คือศาสตร์เกี่ยวกับคนน่ะเออเกี่ยวกับการที่แบบเราจะเอาชนะใจคนได้ยังไงใช่ไหมเป็นศาสตร์ที่นุ่นหลบเลี่ยงมาตลอดเลยเพราะนุ่นน่ะชอบอยู่คนเดียว <laughs> นุ่นไม่ค่อยชอบแบบยุ่งกับคนเยอะนะคะเออกลัวคนนิดนึงแต่ว่าหนังสือเล่มนี้คือมันเป็นเกี่ยวกับคนเลยอะเป็นศาสตร์ที่แบบผู้นำใช่ไหมต้องใช้เราจะเอาชนะใจคนอื่นได้ยังไงให้ทำยังไงให้เขาแบบชอบเราทำยังไงให้แบบเราอยู่กับคนอื่นแล้วแบบเขารักเราเลยอะเออคือเขายอมถวายชีวิตให้เราเลยอะมันเป็นศาสตร์ที่เจ้าของธุรกิจน่าจะแบบทุกๆคนอะที่นุ่นคิดว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจอะ คือมีศาสตร์นี้อยู่ในตัวหลายหลายอย่างนะคะถึงจะแบบสามารถประสบ ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจได้หมายถึงว่าในมุมว่ามีลูกน้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมว่าเราต้องคุยกับลูกน้องให้รู้เรื่องแล้วก็เราต้องแบบเออแบบหาลูกค้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยเล่มนี้เลยนุ่นยังอ่านไม่จบนะแต่ว่านุ่นแบบแค่มาบอกเล่าคร่าวๆกรุบกริบนะคะคือคนที่เขียนเล่มนี้เขาเขียนเขาเขียนแล้วมันน่าอ่านมากเลยอ่ะเขาสามารถเขียนเรื่องแบบเรื่องธรรมดาให้มันดูเป็นเรื่องเรื่องที่มันน่าสนใจได้อ่ะอย่างอย่างมีบทหนึ่งเนาะเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าในเล่มนี้เขามีอะไรบ้างนะคะคือเขามีเกี่ยวกับว่าเออหกวิธีที่จะทำให้คนอ่ะชอบคุณมีสิบสองวิธีที่จะที่จะชนะใจคนได้อ่ะเออสิบสองวิธีที่จะเอาชนะใจคนคือมากกว่าที่แบบเขาชอบเราใช่ไหมเออมากกว่าแค่เขาชอบเราคือ เราจะเอาชนะใจคนยังไงอ่ะสมมติถ้าใครที่แบบเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมคะเราก็ต้องคิดว่าเออเราจะแบบให้ลูกน้องรักเราอยู่กับเรานานๆได้ยังไงใช่ไหมเพราะเราไม่อยากจะเปลี่ยนลูกน้องบ่อยอะไรอย่างนี้เออคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเขาก็ต้องแบบ ต้องคิดอะว่าแบบเราจะเอาคนให้อยู่กับเราได้ยังไงเพราะว่าถ้าเขาเก่งแล้วเขาก็จะไปอยู่กับคนอื่นเออเราก็เหมือนว่าเสียเวลาเปล่าแล้วเราก็ต้องหาคนใหม่มาฝึกใช่ไหมคะอันเนี้ยคือเป็นเล่มเนี้ยคือแบบมาเพื่อแก้ปัญหา ซี อี โอ อะไรประมาณนี้เลยเนาะ หรือว่าใครที่แบบต้องการที่จะใช้ชีวิตให้มันหาเงินได้เยอะกว่าเดิมอะ <laughs> หาเงินได้เยอะกว่าเดิมอะมันต้องแบบมันต้องรู้จักคนรู้จักเข้าใจคนว่าคนต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำยังไงให้คนชอบอะไรที่แบบทุกคนน่ะชอบหมดเลยอะอะไรที่ทุกคนชอบหมดเลยแล้วเราไม่รู้อะเออเราตกข่าวมากอะเราตกข่าวมากถ้าเราไม่รู้สิ่งนี้อะไรเคยอ่านเล่มนี้แล้วบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะว่าชอบส่วนไหนอันนี้อันนี้นุ่นยังอ่านไม่ถึงคือเก้าวิธีเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนยังไงหมายถึงว่า เออสมมุติว่าเรามีลูกน้องใช่ไหมแล้วเราอยากให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเงี้ยให้เขาพัฒนาในแบบจุดที่แบบเอออาจจะเราอยากแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยเออเราจะเปลี่ยนยังไงให้เขาไม่รู้สึกแย่อะเออเราจะเปลี่ยนคนยังไงให้เขาไม่รู้สึกแย่แล้วไม่รู้สึกเสียใจอะที่เราแบบอยากเปลี่ยนแปลงเขาอะก็มาแชร์หนึ่งเทคนิคกรุบกริบที่นุ่นได้จากหนังสือเล่มนี้นะคืออันเนี้ยเป็นบทที่นุ่นชอบนะแล้วนุ่นคิดว่านุ่นก็ใช้สิ่งนี้ในการที่หาเพื่อนมาตลอดเออนุ่นอ่ะเป็นคนที่มีเพื่อนไม่เยอะนะคะ <laughs> มีเพื่อนน้อยมากแต่ว่านุ่นอ่ะแบบเลือกเพื่อนที่นุ่นอยากคบอ่ะเออที่นุ่นคิดว่าแบบคนเนี้ยมันเลิศอ่ะคือนุ่นรู้จักแค่คนนี้คนเดียว <laughs> อันนี้อันนี้คุยแบบเล่นๆเนาะแบบนุ่นรู้จักเพื่อนคนนี้คนเดียวนุ่นสามารถแบบรู้จักกับคนดีๆได้อีกเยอะอะเพราะว่าเขามีสังคมเขามี connection ที่ดีอะไรแบบเนี้ยนุ่นก็แบบนุ่นก็จะเลือกคนนะคะนุ่นก็จะเลือกคนคบแล้วแบบเราเราจะทำยังไงให้เขาอยากคบกับเราด้วยคือนุ่นบอกเลยนะคะว่าคนที่นุ่นแบบเลือกคบอะนุ่นเหมือนไปจีบเขาอะทุกคนถ้าเราอยากรู้จักกับคนคนนี้มากเลยอะเราอะแบบเราไม่ได้เข้าไปแบบงงๆนะที่ที่นุ่นที่นุ่นทำนะคะ <laughs> ที่นุ่นทำกับเพื่อนก็คือเราสังเกตสังกาเขามาประมาณนึงแล้วเรารู้สึกว่าคนนี้ใช้ได้เราก็เลยอยากจะรู้จักอยากจะมักจีกับเขาอะไรอย่างนี้เราก็เลยเข้าไปแบบทักทายแล้วเราก็เราก็ทำทุกอย่างที่เราจะทำแบบให้เขาได้อะที่มันแบบดีกับเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อที่เราจะแบบอยากจะอยู่กับเขาคือเราอยากเป็นเพื่อนเขานั่นแหละ <laughs> เราจะเอาใจเขามาใส่ใจเราแบบสุดๆนะคะถ้าใครที่นุ่นอยากเป็นเพื่อนด้วยนุ่นก็จะแบบเข้าหาแบบนี้เลยแล้วมันก็ดีมากๆคือหมายถึงว่ามันพูดในหนังสือเล่มนี้แต่นุ่นน่ะไม่ได้ใช้วิธีนี้กับทุกคนนะนุ่นแค่ใช้กับบางคนที่นุ่นอยากเข้าหาจริงๆเพราะว่ามันต้องใช้ energy มันต้องใช้ความใส่ใจแล้วก็ต้องใช้ใจจริงๆอ่ะเราไม่ได้เข้าไปแค่แบบว่าผิวเผินน่ะเราแบบอยากให้เขาเป็นเพื่อนกับเราไปตลอดเลย <laughs> ตลอดชีวิตอะไรแบบเนี้ย <laughs> forever young แบบนี้เลยนะคะแล้วนุ่นจะบอกเทคนิคที่มันมากับหนังสือเล่มนี้เลยเนี่ยอันนี้จะเป็นบทที่บทที่เขียนว่าถ้าคุณทำสิ่งเนี้ยคุณจะแบบได้รับการต้อนรับในทุกที่ที่คุณไปเลยคุณจะไปไหนคนก็รักคุณคนก็อยากอยู่กับคุณคนก็ชอบคุณคือนุ่นชอบนักเขียนคนนี้ตรงที่เขาอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเขาเขาเล่าเรื่องเหมือนเรื่องธรรมดาให้มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวเขาบอกว่าอย่างวัวใช่ไหมก็ต้องทำงานโดยการที่ให้นมอย่างควายอย่างเงี้ยยังต้องไถนาเลยใช่ไหมคะไก่ก็ต้องแบบออกไข่เอออะไรอีกอะมีมีมีสัตว์อะไรที่ทำงานบ้างปลาอย่างเงี้ยก็คือต้องให้เรากินใช่ไหมแต่ว่าคุณคิดว่าหมาเออเจ้าหมาน้อยนะคะมันไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะมันแค่รักเราใช่ไหมเราก็คือเหมือนเป็นทาสมันอะเออทาสหมาทาสแมวอะหมาไม่ต้องทำอะไรเลยคือหมามีหน้าที่รักมนุษย์ แล้วให้มนุษย์เลี้ยงมันนะคะ แปลกไหม คือหมาไม่ต้องทำงานเลย คุณแค่แบบใช้สิ่งเนี้ย <laughs> คือคุณใช้ความรักเนี่ยแหละ คุณคุณใช้ความรักคุณก็สามารถทำมาหากินได้แล้วอะเออบางคนต้องไถนา บางคนต้องใช้แรงงานใช่ไหม แต่คนที่แบบเขาเรียกว่ามีทุนแล้วก็มีธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาต้องใช้ความรักและความใส่ใจนะคะ ในการที่แบบอยู่กับลูกค้า เออซึ่งการที่คุณแบบจะหาเพื่อนดีๆสักคนเนี่ย คุณไม่ต้องทำอะไรมากเลยจริงๆแล้วอะคุณแค่สนใจเขา คุณไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องคิดคอนเทนต์ด้วย <laughs> คุณแบบชีวิตจริงอะมันง่ายมากๆเลยใช่ไหมทุกคนที่แบบเราอะแค่ เราแค่แบบสนใจเพื่อน เราแค่ใส่ใจเพื่อนว่าเพื่อนเขารู้สึกยังไงเขาแบบตอนนี้เขารู้สึกแย่หรือเปล่า หรือเขาต้องการอะไร เขาอยากแบบ have fun ไหมคือคือเพื่อนอยากไป entertain ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราพาไป หรือว่าเพื่อนแบบกำลังเศร้า เพื่อนอยากคุย เพื่อนอยากระบาย เราก็แค่ฟังอ่ะ เราแค่สนใจอ่ะ คือการมีเพื่อนอ่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรมากเลย คุณไม่ต้องคิดคอนเทนต์ด้วยว่าวันนี้ฉันต้องไปเล่าอะไรให้เพื่อนฟัง เออ คุณแค่ใส่ใจเขาอ่ะ เอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรเงี้ย แบบว่าคิดว่าเขาแบบเป็นยังไง เขาต้องการอะไร แค่รักเขาอ่ะ แค่นั้นเอง แล้วสิ่งเนี้ยคือการที่แบบคุณอ่ะสนใจในตัวคนอื่น ถ้าใคร ถ้าคุณอยากแบบไปที่ไหนแล้วให้คนอ่ะต้อนรับคุณ คุณแค่สนใจในตัวคนอื่น ไม่ใช่ตัวคุณ <laughs> ง่ายไหม ง่ายไหม ดูแบบ เหมือนคิดออกนอกใช่ไหม แบบศาสนาพุทธก็คือต้องแบบเข้าสู่ภายใน แต่อันนี้เราก็คิดถึงใจคนอื่นไง เพราะว่าเราอยากให้เขาต้อนรับเรา คือเราอยากมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับมนุษย์อ่ะ เราก็ต้องแบบคิดถึงใจคนอื่นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าคุณอ่ะแบบแค่สนใจใครสักคนอ่ะ หรือว่าแบบ หรือว่าใส่ใจเขาอ่ะ แค่เนี้ยคุณก็สามารถเป็นเพื่อนกับเขาได้แล้ว อันเนี้ยก็เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆที่นุ่นได้มานะคะ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งอ่ะ จริงๆมันแบบมันมีอะไรอีกเยอะมาก เขามีเรื่องเล่าใน <laughs> หนังสือเล่มนี้เยอะมากนะคะ How to Win Friends and Influence People ใครที่เออแบบใครที่แบบเริ่มสนใจเรื่องคนน่ะ ก็ลองอ่านดูนะ แต่ถ้าใครที่แบบตอนนี้ยังไม่สนใจนะคะ คือมันจะมีอารมณ์แบบเราไม่ไม่อยากรู้เรื่องนี้ตอนนี้อ่ะ เออ เราก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ในใจนะคะว่า เออ ถ้าถ้ามีวันหนึ่งอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร อีกอย่างหนึ่งที่นุ่นชอบนะคะ ในหนังสือเล่มเนี้ย ก็คือเขาบอกว่าเหมือนว่าคุณอ่ะจะได้อะไรก็ได้เลย ถ้าคุณรู้ว่าคนต้องการอะไร ถ้าคุณรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของจิตใจมนุษย์อ่ะ คุณจะสามารถมีอะไรก็ได้อ่ะ ที่คุณอยากมีเลยอ่ะ โอ้โห มันขนาดนั้นน่ะ เพราะอะไร เพราะว่าสุดท้ายเราหา เรา <laughs> ไม่ใช่หาเงิน จะบอกว่าเราหาเงินใช่ไหม คือเราแบบเราขายของหรือเราทำคุณค่าเนี่ย สมมุติเราได้เงินอ่ะ เราต้องได้เงินจากคนไหม เราไม่ได้ได้เงินจากแบบโรบอทอ่ะ สื่อเล่มนี้ดีนะ ถ้าใครที่แบบสนใจเรื่องคนนะ จุดนี้ก็ลองหาดูนะคะ มันจะมีแบบภาคไทยด้วย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนุ่นไว้ได้นะคะ ที่ Araya Story Page นี้นะคะ รีวิวหนังสือแล้วก็ข้อคิดจากหนังสือต่างๆ นานาเนาะ